สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้นำบรรยากาศนะครับ เสี่ยบอยนะครับ เดินทางมาที่วังปู่นะนำนะของสดนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มหมูนะฮะแล้วก็ นะไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ มามอบให้ที่วังปู่นะจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม นะแล้วก็ช่วงที่สองก็เป็นบรรยากาศนะฮะทาง นะชาวบ้านที่มาช่วยงานนะครับผมนะมารวม นะทานข้าวร่วมกันนะฮะอยู่ที่ครัวสมพรปากนะเยอะมากเลยวันนี้มากันหลายหมู่บ้านแล้วก็รวมถึงทีมนะติดไฟต้นปาล์มแล้วก็ทีมช่างศาลาหอพระด้วยนะครับ นะคลิปนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ยาชิกกอกนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปแล้วก็ไปดูคลิปให้ช่องยาชิด้วยนะครับพี่เสือก็มัวแต่ยุ่งงานด้านหน้านะฮะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปในบรรยากาศตอนนี้นะครับขอบคุณที่รับชมให้กำลังใจติดตามให้ด้วยนะครับ
เอา
มาเต็มคันรถ
อันนี้แม่เพชรสมรชัยพร
โอ้
เพิ่นอุดหนุนลูกชายเพิ่นทั้งผุนทั้งอันเพชรบูรณ์
โอ้
นี่
อีหยังนี่
เปิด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 ไอ้
ฮะ
อีหยังเนาะ
เบิ้งแม่อีหยังนั่น
โอ
มันหมุนกับชีวิตไปแล้ว
้
เอา
หน่อไม้
เนี่ยนะ หน่อไม้
กับ
โอ้โหหน่อไม้
อ้าวหน่อไม้กับ
เออ
บ่แม่นของผู้ใดดอกมี
เซฟยัน
เออ
ผู้เดียวนะขายหน่อไม้
เชฟยันโอ้
นี่
หน่อไม้
หน่อไม้ยังครับอันนี้
อันนี้มันเป็น
หน่อไม้หน่อไม้ดองบ่
เดี๋ยวไม่เผลอ
หน่อไม้ดองมาครับ
บ่หน่อไม้
หน่อไม้เผา
หน่อไม้เผา
หน่อไม้เผามันจะเป็นหน่อ
หน่อไม้เผา
แมนแมน
เพิ่นขายยังไงผมกับบุญจาก3
แมน
ถุง 100บ่หรือ
จ้าจ้า
จ้าโอ้
เผาก็คือบ่ขายดอกขาย
ส่งมาแต่พุ่นเลยแบบนี้นะ
ส่งมาแต่เพชรบูรณ์ครับมาหอดหมู่บ้านเนี่ย้
โอ
อันนี้ใส่แกงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังผมกับบุ
อ๋อค่ะค่ะมือมันงานนี่แหละเนาะ
ครับบ้านงานนี่แหละอันนี้แม่เพชรสมรจากที่นั่นที่เพิ่นมาหาผมนั่นแหละเพิ่นก็เลยคุยกันว่าสิอุดหนุนอันนี้เชฟด้านอามานี่แหละ
จ้าจ้าจ้าได้ได้ จ้า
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 อันนี้ของแม่เพชรสมรชัยพรอันนี้
จ้า
FC ที่อยู่กทม
จ้า
เอา
สอง FC มา
เป็นไงครับ ถ้าแล้วให้ไก่ผมเอาเมื่ออีกบ่ครับ
เอาแบกแบกแบก
<laughs>
กะผมกับแก้เมื่ออีกสักก่อนแล้วบ๊ายบายกับเขามาอีกกะถ่ายคลิปอีก
เออ เออใครคลิปอีก
จะได้หลายคลิป
เออเอาแบกไป
เอาลงสักก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายจะมาให้อีก
อ่ะไป
เพื่อมี FC มันสั่งหมูผมอีกเด้อ
เอา
นะครับ
อันลงท่านตำบักหุ่งเด้
ลงทางจำหุ้งบ่ครับว่าวผ่านกล้องครับว่าวผ่านกล้อง เพิ่นยังบ่ทันได้อนุมัติ
ยังไม่ได้อนุมัติ
ยังไม่อนุมัติ
ถ่ายถ่ายรูปรอ
ฮะ เอา
<laughs> ไป
ผู้ใหญ่ใจดีบอกผมอยู่ว่า พวกเขาไปนั่งทุกคนผมกลับมาอยู่มาเอาดูอีเมลจะอยู่กัน เอา
ได้แล้วนะคะ
อันนี้จะไปเตรียม
จาก FC จากกทม
อันนั้นกทมครับอันนี้อเมริกา
จ้า อันนี้อเมริกา
แต่ว่าคนขายอยู่เพชรบูรณ์
คนขายเพชรบูรณ์เซฟยัน
เอา โอเคเรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะไปอีกฉากหนึ่ง
เรียบร้อย
ครับผม
ไปเราจะไปอีกฉากหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราไปอีกฉากนึงไปสัมภาษณ์กันนี่หันหน้ากล้องไปทางพี่มัน
ไปอีกฉากหนึ่ง
ตอนนี้ถ่ายอ่ะไม่
ถ่ายแล้ว
เอาถ่ายแล้ว
จะทำคอนเทนต์อาจจะทำคอนเทนต์เดินทางจากพิษณุโลกได้ข่าวว่าเขาไลฟ์สดน่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อ
เอาอะไรมาขายก็ได้ขาย ยายอ้อยก็เลยลากปลามาปลาร้าปลาสดปลาเกลือมาลากมา
อ๋อ โอ้
เต็มรถมาเลย
อ๋อ
เต็มรถเลยค่ะขายไล่ทางมา
ไปเปิดเบิ้ง อืม
จะไปแวะบ้านเสียบอยเขาไม่อยู่
โอ้ โอ
จะเอาปลาไป้ฝากเขาไม่รู้เขาไปไหนไม่รู้มันอยู่บ้านแล้ว
จ้า โอ้โห
ธุรกิจเขารัดตัวเนาะ
จ้า
นี่นะ
หาตัวยาก
อันนี้เขาเรียกว่ามาทำโรงทานเลยนะฮะ
ไป นะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้ไม่ได้ขายอยู่บ้านแล้วตอนนี้
จ้ะ
อ่ะ
ก็ลากก็เอาปลาช่อนมาจะต้องเอามาต้มให้มันกินสดๆมันจะอร่อย
โอ้ อ๋อจ้า
ใช่ไหมก็เลยจะมาต้มปลาให้กินก่อนเมื่อวานเห็นเมื่อวานเสียดายเนาะ
จ้า โอ
คนหลาย้อ่ะ
คนหลายจนว่า
คอยขับรถ ปากกูไปว่าท่านแบบ
เจ้าคือว่ามาไว้เนี่ย
อุ้ย
ค่อยอยากผัดแล้ว
อัน
ค่อยอยากผัด
ไอ้เฮาอ่ะยังก็โอ้คนหลายป่านนี้กูอยากเอาปลาคอไปต้มให้เขากินเด้ว่าซั่นมันหลายบ้านเมื่อวาน
อ่า แมนหลาย
มื้อนี้มิด
5 โมงตอนบ่ายช่วงบ่ายช่วงบ่าย
มากำลังมา
บ่ายเขาสิมาอีก
นี่อยู่ด้านหน้า หมุน หมุนภาพด้านหลังนู่น
โอ้มันตามมามันหมุนอยู่กันนู่นแล้ว
อ๋อตามมาเนาะ
นะ
มา
ตามคนสวยมาตอนบ่าย
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านทยอย นี่นะคะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มอเตอร์ไซค์จอด
เขาทยอยมาแล้ว
ใจบุญทุกท่านนะคะ
ไปไปเปิดดูมีอะไรบ้าง
ทยอยลงทานเข้ามาแล้วนะ คะ
ก็วิ่งรถไปบ้านอาก่อนพอไปเปิดประตู อาขอโทษนะคะหนูไม่ได้ขายหน้าช่องคุณอานะคะ
โหเสีย งแบบ เฉียดหู ยังไงโหแบบ
ไปส่องกระจกดู
เหมือนหนังจีนไหม
มันโอ้โหแบบ
เออ
โอ้นี่เหรอบ้าน
แบบว่าหนังจีนที่เก่าแก่น่ะ
ชายโฉดนะ ชายโฉด
อ่ะ
นะไม่หนังจีนบ้านเก่าแก่น่ะ
ชายโฉดอ่ะ
เฮ้ย
อาย่างเหรอดิ
นะ
เฮ้ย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 
<laughs> เออ
อย่าเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวจริงฮะยายอ๋อยนะ
อ่าอ๋อ
ทีเนี้ย
มาแล้วนะอันนี้ใครคะ
หลานสวัสดีค่ะลูก
ลา
ชื่ออะไร
ค่ะ
เม
อ๋อน้องเม
อุ้ยร้อนเลย
ษามีนา
ษา
ไม่น่าล่ะ
พฤษภากุมภาเมษากุมภามีนา
ไม่น่าถึงร้อนเลยเนาะ
ก็เลยว่า
เออ
เมษามาแล้ว
เดี๋ยวออกมาทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวจะให้
จ้าจ้า
จัดการบ้านให้แก
มาเพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ
อ๋อค่ะ
เมษาเรียนชั้นไหนคะลูกป.3 แล้วนะคะวันนี้มาช่วย
อ๋อ
มากับยาย
มาช่วยคุณยาย
มากับยาย
มาเต็มที่เลยนะลูก
วันหยุดวันหยุดวันหยุด
เต็มที่เลยวันนี้คุณยายขนอะไรมาบ้าง
ค่ะ
ยากเดี๋ยวของ
<laughs> เออไปเด้อ
อะไรไม่ได้เลยนะ
ลืมปลาเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็จะไปส่งเขาเดี๋ยวกลับไปเอาปลาเกลือเนาะเอามาเยอะ3
ค่ะ
ค่ะ
ลัง4 5 ลังอะเนาะ5 ลังผลไม้อะเอาขนลงเมื่อคืนเนี่ย
จ้า จ้า
ย่าเปิดประตูเปิดไอ้นั่นขึ้น
อะไร
รถกู เหม็นอะไร
อะไร อ๋อนี่ค่ะรถประจำนะในการ
ลุงติดจ้า จ้าจ้า จะเอาเบิ้ลสองก็ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเราถ้าไม่อิ่มก็เอาอีกได้ วันนี้คนน้อยก๋วยเตี๋ยวเยอะ
กินจนอิ่มบุละ
<laughs> จนอิ่ม เข้าบ่โอ้แม่ผู้ใหญ่เอาข้าวมา
เอามา
อ๋อของนิตยาบ่โอ้นั่งเอาข้าวเหนียวมา
โอ้ยอย่า
มาพอเลย
ลืมเอาออก
โอ้ดองค่อยเจาะพอแล้วปะพอแล้วภาษา
เอามันเขียวเขียวนี่ออก
มันอันนั้นไม่ได้หลายเขากินอันนี้ เอาก๋วยเตี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเฮา
อยากได้มาคั่วดิน
มาทั่วดินกับยูนี่เด้อเอาเลิศตักเอาเลยจ้า พี่น้องก็มาช่วยเหมือนเดิมนะคะ บ้านพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นบ้านสฤษีแล้วก็บ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะคะแล้ว คนจะมาทุกวัน
ใส่หมูใส่ไก่
โอ้ใส่หมูใส่ไก่
ย่าอาชิขอถ้วยหน่อยจ้า
จ้า จ้าจ้า จ้าเลยค่ะ เอาเลยเอาเลยจ้า
ขอน้ำปลาหน่อยจ้า แต่ลูกชิ้นไม่ไหลนะคะ
ใส่ลูกชิ้นเยอะป่ะ
เดี๋ยว
หืม ใส่ไปเลยบ่ไปเอาซอส
แซ่บมาที
อ่ะนี่นะน้ำนะ ไปใส่ไปบ้านก็ใส่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพูด เอาลูกชิ้นซื้อเอาไปเลยซื้อคนเด้อเฮ้ยมันละลืม
เอาถ้าลงตัวนั้นแล้วเลย
อันไหนอันนี้บอก
ค่ะนี่
เอาไหมหนูเอาเส้นหมี่แล้วค่ะ
เส้นหมี่ไปที่บ้านเส้นหมี่ เส้นหมี่
รอก่อนย่ารอ
มาม่า ไม่เส้นหมี่เฉยๆค่อยว่าไปมาม่า
ให้เมยก็ได้ตัวนี้ให้เมยเอาเมยอ่ะ
สอนบอก ได้เลยค่ะ
ช้อนอยู่ตรงไหนย่า
สอนจะเฮ็ดเก็บสอน
ช้อนมันจะอยู่ข้างล่างอ่ะอันน่ะ เออ
ล้วงโจกเข้าไปโจกเข้าไปลึก
เส้นหมี่ กี่ถ้วยเส้นหมี่
ถ้วยเดียว
มันเมื่อวานนี้
เอามาทำเส้นน้ำกัน
ก็มีผัด ข้าวก๋วยเตี๋ยวข้างในก็แล้วกัน
อันนี้ก็ได้ข้าวเจ้าอยู่ทางนี้แล้วค่ะ
นะ
ตักเอาเลยจ้ะ
หืม
ใส่ไปเยอะๆลูก
ห่วย
ลูกชิ้นใส่ไปเยอะๆลูก
เส้นหมี่ค่ะ
เส้นเล็ก
ใครจะสั่งมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะใครจะสั่ง
เส้นเล็กค่ะเส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก ไม่มีนั่น ถือว่าสิบ่เว้าได้คำนี่ เห็นว่าเจ้าของมีก็สิอ้างแต่อยังเดียว ห่วย
ถ่ายคลิปออกไปทั่วโลกเลยยายอ้อย
โอ้ยเว้าโลดทางต่ำแล้วทางเว้าก็ข่อยดอกแล้วก็ไม่เห็นติดหยังดอก
ย่าดูข้าวเขาด้วย
โอ้ดีจังวันนี้ไม่ต้องล้างจาน
เปลี่ยนแผนใหม่ เมื่อวานไม่ทัน เป็นน้ำตาลเพิ่มให้บานก็
อ้าวน้ำใส่เส้นหมี่
เราก็จะกินข้าวได้แล้ว นึกว่ากลางวันจะได้กินต้มปลา
เขาไม่ให้ทำเขาบอกกับข้าวเยอะ
แล้วไม่ได้กินแล้ว
ตอนเย็น
ตอนเย็นค่อยเจน
อันนี้หลายแล้วมัน
ขอกระเป๋าได้ไหมคะ
กินต่อไปยายอ้อย
นะ
หนูขอกระเป๋าได้ไหมคะ
มันจะเสียงขายบ่ออก
ได้ค่ะ
อยากพูดได้เสียงไฟไม่เอาใช่ไหม
ขายบ่ออกแล้วรอตอนเย็น
ให้หุงข้าวเนาะ ให้หุงข้าว
ย่าเขา อันนี้เกาเหลา
ของ
ข้าวใหม่อย่างนี้เนี่ย
จ้ะเกาเหลา
ข้าวไหม้ค่ะมันเลยเหนียว
เกาเหลาด้วยเนี่ย
โอ้ทำไมเอาอันนี้ใส่
ก็มันข้าวใหม่
เขาบอกใส่ลูกชิ้น
ยอดเลย
มันหม้อใหญ่นะก็ละกะนี่เลย
หลายๆหอบใส่ลูกชิ้น เป็นของเขาวะ บดกับของเพิ่นด้วย
แต่หม้อที่สองนี่ก็หุงได้
เกาเหลา
นี่ไงข้าวสวยเนี่ยอยู่หม้อนี้เด้อ
มาแต่กินข้าวสวยอยู่หม้อเล็กนะ
หม้อที่สองนี่ นี่มันหม้อ
มันต้องซื้อข้าวเหลืองอ่อนมาผสม
เออ
งั้นกินไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเกาเหลาเกาเหลาเนาะ
อะไรอีก
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ครบยัง
ใครจะเบิ้ลก็ยกมือเลยนะ
เอาเขาไปเบิ้ลเขาไปกินข้าว
ฮะ อ๋อ
เส้นเล็กค่ะ
โอเค
สั่งไปก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
เอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ สั่งได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว